ฉากแรกพบกับนางเอกครับทิ้งนายได้ได้แดงทิ้งได้ได้
อ่ะเรื่องนี่นี่นอยนี่นะอ่ะอ่ะ
ทิ้งนายนี่นายนี่นายนี่นายนายนายทิ้งนายนี่นายนี่นายนี่นายนายทิ้งนายนี่นายนี่นายนี่นายตัด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Back sheet any any more Yes sir yes sir three back more One for the mother and one for the day One for the little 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 every day ขอบคุณ เออ เอาอีกเอาอีกเอาอีก พ่ออยู่ไหน เอ๋
ยิ้มหวานกันยิ้มหวานกันแล้วนี่ เย่เย่ด้วยเย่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  อาปากก่อนอาปากก่อนดูฟันก่อนอาปาก อาปากอ่าอาปากก่อน ยิ้มหวานด้วยยิ้มหวาน
อยากชวนคุณไปท่องเที่ยวสักกันหน่อย เปิดที่
เอาแล้วเล่นได้แล้ว สวัสดีครับวันนี้สำหรับคนที่เปิด member ในร้านเรา
เลี้ยงอะไรวันนี้เล่าประสาทเหรอ อีบ้า
เย้ย
มันวันครบรอบแต่งงานกูไม่เกี่ยวกับมึง
เอาว่ามึงเลี้ยงกูไหว
ไม่เอา
มีตังค์เมื่อไหร่เครดิตอ่ะ